สบายดีทุกคน วันนี้มาเลาะห้างอีกละ <laughs> เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดอันนั้นใหม่วะนี่มีงานติ
อืม อยู่นี้มีงานตลอดเนาะ วันนี้เราจะมาเที่ยวเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ
ก็คือไปห้องหมอมาว่าสิไปส่งน้องลี่อยโรงเรียนแล้วมันยังสวยโพดก็เลยพากัน มาอยู่ห้างท่าฮ้อนแห้งทุกคน อยู่นอกนี่ฮ้อนฮ้อนเป็นลม
ไม่มีที่อยู่นะ <laughs> เราจะมาอยู่นี่ถ้า
มาตากแอร์ฮะ
เออ อันนี้น่าจะเป็นด้านหลังเนาะ
ด้านหน้านี่ไง
ด้านหน้ามานี่
เออเพิ่นสิจัดงานนี่เพิ่น
เออก็เดียวว่าด้านนั้นเพิ่นด้านหน้า
ด้านพุ่นด้านหลัง
เออ แต่ว่าอยู่นี่คือบ่มีป้าย นี่จ้ะทุกคน ทางเข้า
บ่ได้มาโดนแล้วก็สิงงๆเลย <laughs> เป็นเงึกๆงักๆเป็นแบบนี้
ไปเดี๋ยวเราขอตัวเข้าไปก่อน
เป็นงานแจกรถติของน้ำดื่มติ
เออ
เรามีไป
เรามาถึกวันที่ มีงานนะคะ
น่าจะเป็นมื้ออื่นงาน
เออแล้วมื้อนี้จัดเหรอ ไปก่อนอื่นเราก็จะมาเลาะมินิโซนแม่นบ่
มินิโซ
เออมินิโซนนะทุกคน
รออีกละ
เลาะซื่อๆนะ
บ่ฮู้ บ่ฮู้ว่าสิไปสิได้นะทุกคนอุ้ยอันนี้งาม
น่ารักตะมุตะมิมากเลย
อันนี้แม่นอะไรในกระต้าวะ
แต่ว่าเพลงดังมากเลยนะจ๊ะ แบบเครื่องเห็นแล้วก็เป็นตะอยากได้เป็นตะอยากเอาหมดเลยทุกคน นี่จ้ะ อยู่นี่บ่มีมากมายติบ่มีแบบขายนั้นอยู่ภาคซันคือภาคซันติ
บ่
เออ มีแต่เครื่องแบบนี้เนาะ
จักหน่อยจังสิเลาะ แต่ว่าเครื่องค่อนข้างว่าแพง
อืม เครื่องแพงเลยอยู่นี่ เป็นตะแพง สำหรับบ่อนนี้ก็จะเป็นบ่อนมินิโซนเนาะทุกคน กะขายเครื่องใช้ทั่วไปเลย เป็นพวกกระตอกกระตุนน่าฮักตะมุตะมิเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นถุงแบบกันความร้อนความเย็นเนาะ สามารถใส่ให้ลูกให้หลานไปโรงเรียนได้แบบสบายเลย กินของกินอุ่นของกินเย็นเนาะ ถ้าเป็นจำพวกน้ำหรือว่าอันใดที่เราต้องการเนาะ สำหรับโซนนี้ก็จะเป็นแบบจอกเนาะ น่าฮักตะมุตะมิแฮง อยากให้ FC ได้มาเบิ่งมาลองมาเที่ยวทางห้างทางฝั่งลาวเบิ่งเนาะ บางทีพี่ๆ FC อาจจะติดใจก็เป็นได้เนาะ เพราะว่าบางคนก็ยังบ่ทันได้มาเนาะ ก็คือตัวอย่างเช่นน้องลี่เนาะ น้องลี่ก็ยังบ่ทันเคยได้ไปห้างทางประเทศไทยเทื่อเนาะ นี่จับถุงนี้อีกละ <laughs> เพราะว่าติดใจนี่อยากได้ แต่ว่าราคา 60 ปลายพัน 65,000 กีบเนาะทุกคน กะประมาณ บ่แน่ใจว่าเท่าใด ประมาณ 200 นี่แหละเนาะ แล้วกะพากันมาสงสัยอีกว่าอันนี้แม่นหยังเนาะ น้องลี่ทายว่ามันคืออันตีก้นเนาะทุกคน อันตีก้นเด็กน้อย ตีก้นลูกหั้นนะเนาะ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็หลังจากที่ไปเลาะถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC เบิ่งแล้วกะพากันเมื่อย แล้วกะได้สั่งน้ำมากินเนาะทุกคน กะจอกหนึ่ง 10,000 กีบ ประมาณ 40 บาทเนาะ ก็ถือว่าแพงอยู่ แต่ว่าแซ่บคุ้มค่าเนาะ แล้วก็พากันมานั่งสั่งขนมเนาะ เพราะว่าเอื้อยมักของหวาน แต่ว่าน้องลี่บ่กิน บ่ค่อยกิน แล้วก็พากันนั่งถ่ายคลิป ตัดคลิปนะทุกคน แบบต่างมาผ่อนคลายซี้นะ แล้วก็กินน้ำตัวนี้ น้ำตัวนี้ก็แบบมันจะเป็นรสชาติอุ่นๆ เนาะ ถ้าน้ำก้อนยังบ่ทันเย็นหั้นนะ มันจะเป็นรสชาติอุ่นๆ บ่แน่ใจว่าชื่อของมันหั้นแม่นหยังเนาะ แล้วก็ตอบแชทพี่ๆ FC นะจ๊ะ แล้วก็กินวนไป หลังจากที่เฮากินแล้ว แล้วก็จะพาพี่ๆ FC ขึ้นไปเบิ่งโฮงหนังเนาะ ซึ่งน้องลี่ก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะ โฮงหนังจะอยู่เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ อยู่ตึกตัวนี้แหละเนาะทุกคน ส่วนภาคสั้นหั้นบ่มีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็จะไปภาคสั้นนำเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งท้ายๆ คลิปเลย น้องลี่จะไปถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆ FC เบิ่งเนาะ
มันสักหอมเย้ายวนใจจริงๆ เราลดหุ่นนะเราไม่กินข้าว <laughs> กินแต่ของหวาน
บ่อันมีอันได้สูตรมาจากเอื้อยใหม่ดาวิกาหันเพิ่นว่ากินได้ทุกอย่างเลยแต่เราต้องกินแบบมีกำหนดแล้วก็กิน
น้อย
ก็บ่ได้ว่ากินน้อยแต่เรากินแบบ ตั้งแต่12โมงหา4โมงหลัง4โมงไปแล้วบ่ต้องกินอันเดียวนอกจากน้ำ แล้วหลังจากนั้นแล้วสิกินอันเดียวก็กิน ระยะ12โมงหา4โมงเนี่ยเราต้องคุมตัวเองเลย
ติด ทุกปาก
เออ
ว่าสปอร์อะไรเมื่อคืนจะมากินกับเปียกเนาะ
บ่หากก็เห็นมื้อเช้านี้เมื่อคืนนี้ตั้งบ่ยากเด้
อืมงไหม
เอ้า
นุ่มมาก
นี่
เดี๋ยวลองเจาะมึงเด้อ
อืม
เขาก็บ่เคยกินจากเรือเด้ทุกคน เห็นมันอันนั้นดีเขาก็เลยว่า อยากลองที่ได้ว่า จังเลยก็ มันนอกมากเลยเรา ติ้วติดอยู่ซะ <laughs> ไม่ได้กิน
เลิศ
ตอนนี้กำลังขึ้นลิฟต์ชี้พากันไปเบิ่งอะไรปะ
โหงหนัง
ห้องนั่งอยู่ที่ลาวเนาะ
โหงหนังอยู่ที่ลาว
มาแล้วมาละ มาแล้ว
วินหัว
มันจืดเลย
แล้วก็กระจึกอีกบาดเดียว ว้าว
เนี่ย ไม่ใช่ทางออก
นะตัวนี้ก็คือตัวที่น้องลีถ่ายให้เบิ่งตั้งแต่อยู่ลุ่มพุ่นตอนทำอิฐหัน
ได้ของนั่ง
อ๋อ นี่มะ
ซันซี่นี่ก็มีอย่างไร
เบิ่งยืนอยู่หันเบิ่ง อะไรเพิ่นเขียนว่าอะไร หลอน
สิได้
นี่
หลอนโฮมมุ่งมั่นเพื่อความฝันของ มันคนเดียวนั่งพี่เหรอ
<laughs> คือจิมวนอยู่ได้เบิ่งเบิ่งอยู่นี่เบิ่งไหมอยู่กะเกอ
ได้ปะ
เอออันนี้ก็คืออันพรีเซนเตอร์ว่ะหรือว่าเอิญว่าอันเดียวว่ะ
นักแสดงที่
เออนักแสดงที่เออ
แสดงนั่งเรื่องนี้
นี่นะจ๊ะทุกคน
นี่มีพี่ยาย่าด้วย
พี่ยาย่ามีแต่แบบ คนไทย เนาะ
อยู่ดี
แบบตอนนี้คือซีแม่นนั่งเรื่องนี้นี่นะเนาะ
นี่แหละ อยู่นี่
นั่งอันเดียวว่าเพิ่นคือว่าคุณหน่วยนั่งนี้ตัวนี้นะเห็นอยู่ในเน็ต
ยังไม่ทันได้ออกหง วันที่26
เอ้าเมื่อวานนี้ เพิ่งเริ่มฉายเมื่อวานนะจ๊ะหนังตัวนี้
จะบ่แน่ใจคือกัน
เออ เนาะ
อยู่ทางชั้นสี่นี่ก็บ่มีหยังมีโรงหนังแล้วก็ มีห้านน้ำชาห้านโทรศัพท์แล้วก็ห้านเครื่องเล่นเด็กน้อย
อืม
นี่ทางเทิงก็จะประมาณ ช่วงนี้บ่มีคนเลย
อืม อันนี้เนาะโรงหนังอยู่ทางฝั่งลาว นี่ ถ้า
โอ้เสียวเด้
อ่า
เห็นละ
เอออันนี้อยู่ทางเทิงจากลุ่มเมื่อกี้นี่เราถ่ายลุ่มขึ้นมาเทิง
โอ้เสียวเด้ ท่าสั่นเลย
อืม ไป เดี๋ยวลงเลย เมื่อกี้ขึ้นลิฟต์เนาะวันนี้ลงบันไดเลื่อนในวันนี้
เสียวเสียวค่ะเว้ย มันเลี้ยวเห็นจังซี่นะเสียวเว้ย
ว้าว นี่
ห้างที่แบบ เอ่ยชื่อเวียงจันทน์เซ็นเตอร์แล้วมันใส่กับฮู้จัก
เออ
เป็นห้าง
อันนี้ก็คือเวียงจันทน์เซ็นเตอร์นะจ๊ะทุกคนมีสี่ชั้นด้วยกันเนาะชั้นที่สี่บ่ค่อยมี
ห้านอาหารมันเปิดแล้วเด้ห้านตำมัน
ชั้นที่สามก็คือ
เป็นโซนอาหารแล้วก็โซนขายเครื่องใช้
เป็นโซนอาหาร แม่นชั้นที่สองจะเป็นเสื้อผ้าสำหรับชั้นที่หนึ่งจะเป็นแบบขายพอกขายเพชรแล้วก็ หลายอย่างเนาะ แบบบ่ค่อยได้จัดเป็นโซนเป็นโซนคือ ภาคสั้นเนาะ
มีรถบ่ เฮ้ยฮ้อนแฮะ <laughs> เลาะพักสั้นต่อทุกคน
แม่น อันนี้หรูหราประเดิมนะจ๊ะ
มา วันนั้น หากะ4 โมง อีกชั่วโมงหนึ่ง เลาะท้าเลาะตากแอร์ท้านะฮ้อนแห้งทุกคน เข้าไปนี่ป่านได้ขึ้นสวรรค์แล้วแหละนี่ เราจะพาทุกคนเข้าสวรรค์แล้วนะ ฮึบฮึบ เออ ยัง เออเอา
คือว่าบ่เย็น
คือบ่สวรรค์วะเป็นน้ำมันฮ้อนโพดวะ
แต่ว่านี่
เฮ้ยนี่เย็นเลยดิ เออไข่แด้
แต่ว่าตรงนี้ท่านสิมีแต่ชั้นนี้กับชั้นใต้ดิน
เออมีแต่สั้นทำสั้นหนึ่งกับสั้นใต้ดิน
ลงไปชั้นใต้ดิน
เออไปนั่งอยู่แถวคนละ
ฮ้อนบ่เย็น
เป็นน้ำเฮาหากับเขามาติ หรือว่าจังไดวะ
เป็นนำเราอยู่ฮ้อนหลายติ
อืม
ทุเรียนแกะ
3 กิโล ราคา522,500แต่ว่าโดนมันครับ
195,000โอ้หนักอยู่ ฮะ ในแววตาของเธอนั้นบอกอย่างนั้น
ปูเนื้อ
ฮะ
ยังมีชีวิตอยู่เลยจ้าตัวใหญ่จ๋า
ปูม้าเป็นโต
ปูเนื้อเด้ปูเนื้อมีชีวิต
เออ โล450,000นะอู้นี่นี่
อู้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  อ้าวใหญ่ขนาดเลย อุ้ยดูนะ
อุ้ย <laughs>
ตัวใหญ่มาก
เป็นตรงดิน
โบเมนโตละโหลคุณจะบอก
ตัวนั้นที่ได้จะอยู่ตัวละโล
อืม คือมันออกกาม
อืม
ป้าหากเห็นตัวเป็นๆตัวใหญ่ขนาดนี้เขาพี่แหละเขาฝ่ามือพี่
อืม
น่าจะเป็นโตละโหลอยู่แล้ว ใหญ่มาก คือจะมีแต่ซีน นะ
ยกน้ำแล้วนะ
นะมาแล้วมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วทุกคน มาแล้ว
มันรีบมือเนาะ
โอ้นี่มันย่างมาแล้วทุกคนเห็นบ่นี่ มันหูอีกได้ <laughs> ป้าเบิ่งอันนี้นะ เอาอายคนเลย อาหารทะเลเยอะมาก
อ้าวแซลมอน
มื้อหน้าบ่
มือนาที่แปลว่าบ่มีมือนั้น
มี มื้อหน้าตลอด มื้อหน้าบ่มีในปฏิทิน
นี่แม่นห้างอยู่ภาคสั้นนะจ๊ะทุกคนห้างภาคสั้นนะ
ไก่
ไก่
หอยอันนี้บ่เคยกินจักเทื่อหอยเขาเอิ้นเป่าฮื้อว่ะ บ่เคยกินจักเทื่อ
โซนผักโซนอันนั้นจะอยู่พุ่นเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโซนน้ำนะจ๊ะ นี่
อันนี้ลาบตายให้ขี้ เปรี้ยวมาก
มันแบบมันไม่ได้แข็งมันไม่ได้อยู่ในชั้นแข็งแท้ๆอันนี้มันเพียงแบบเย็น เนาะ
อยากซื้อแต่น้ำ
ฮะ
อยากซื้อแต่น้ำ
แปลว่าอันเด้อ
อยากซื้อแต่น้ำแปลว่าอันเด้อ
ก็เดี๋ยวอยากซื้อคณะ
ทุกคนมาเลาะห้างนี่เบิ่งเงินก็ได้มีเงินเท่าใด
เงินเท่านี้มาเลาะห้าง
10,000 กีบ
มาเลาะเบิ้ง
เบิ่งประมาณไล่ต่ำๆประมาณ40 บาท
มาเลาะเบิ้งทุกคนมาตากแอร์
มาตักแอร์พอสมสาฮอดโมงน้องลี่ไปโรงเรียน
แมน
เข้าใจผิดคิดว่าเรียน4 โมง
นี่ทุกคนถ้ามาก็มาสร้างอะไรกินตำกุ้ง แซ่บ ได้4 โต
ได้หก
6 บาท
โต
ราคา 40,000 กีบประมาณ
100
100 บาทนะจ๊ะ
จานละ100อันจาน10,000ก็คุ้มค่าอยู่ได้เนาะ
เออคุ้มแล้วก็แซ่บอีกเลย บ่ได้ไปกินต้นเหมือนกันเนาะ
แซ่บ หอมมะนาว
จักเขาเจ้าตำแนวใดแซ่บแซ่บ
บ่เข้าใจจะบ่ได้ค่อยตำเครื่องมนเลย
แล้วก็แบบตำบึดเดียว
อืม บ่ใส่กระเทียม
บ่ใส่กระเทียมบ่ใส่กะปิ
กะปิใส่น้อยเดียว แล้วก็ตำให้มันเผ็ดนิดนึงแล้วก็เอา ซอยๆอันเครื่องใส่หมดแล้วก็ตำๆนิดนึงแล้วก็เอาลง มาเด้อมาเด้อ
ก่อนหาสิไปโรงเรียนสำหรับวันนี้บ่แม่นทุกมื้อเด้
อืม
มื้อเดียวแล้วก็โดนๆจึงได้มาเพราะว่ามันไกลจากเรือนแฮงขี่รถมาประมาณชั่วโมงครึ่งพู้นเนาะ
อืม
ฮอดบ่ ไกลไม่มาโรงหมอแล้วก็เลยมาเลยทีนะ
แม่น เพราะว่ามันยังอีกหลายชั่วโมงกว่าจะ ไปโรงเรียน
คันสิกลับไปเรือนอีกพัด
ไปเฮินแล้ว
แล้วก็น้ำมันรถแพงแหละ เดี๋ยวคลิปนี้น้องมี่ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินตำก่อนแล้วกัน
ไปโรงเรียน
แม่นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย